สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่ทีม Channel นะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปว่าเราได้ของอะไรจากสาวนุ่นนะคะ ทุกคนก็เมื่อเที่ยงนะคะ สาวนุ่นกับบ่าวนนท์ก็ได้ไปส่งของของเหมือนกับของชำร่วยนะคะ ที่เป็นแก้วเนาะที่ว่าทำให้พี่ๆ FC ที่โอนตังมาผูกแขนงานหมั้นของสาวนุ่นนะคะแล้วเราก็มาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้านค่ะ ทุกคนนี่นะคะ เราได้สติ๊กเกอร์ที่เด็ด เสี่ยนนท์กับเจนุ่นนะคะ ทุกคนเป็นสติ๊กเกอร์นี้นะคะ พี่ๆได้กันหรือยังนะคะ ก็ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อได้นะคะ ทุกคนก็เป็นสติ๊กเกอร์ที่ออกแบบมาใหม่นะคะ เป็นตัวนี้เป็น 3M เนาะทุกคนก็เป็นรูปวันที่ถ่ายงานหมั้นนะคะ ก็ทีเด็ดเสี่ยนนท์กับเจนุ่นนะคะ ทุกคน ก็เราก็ได้มา3ใบด้วยกันนะคะ ก็เนื่องจากรถเรามีอยู่3คันนะคะ เราก็เอามา3ใบเนาะก็ไว้ติดรถ10ล้ออันหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็รถ4ประตูออนิว20อันหนึ่งเนาะแล้วก็รถขนควายปิกอัพอันหนึ่งค่ะ ทุกคนก็ได้มา3ใบนะคะ เราก็ไปถอยแก้วมาด้วย เป็นแก้วของชำร่วยนะ ทุกคนเป็นแก้วเก็บความเย็นนะ ก็อันนี้เราที่แรกเราว่าจะไม่เอาหรอกแต่ก็เขาว่าแทนคำขอบคุณเนาะที่ผูกแขนนะคะ เป็นแก้วสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนที่พี่ FC คนไหนที่ยังไม่ได้หรือว่าอยากได้นะคะ ก็ไปสั่งซื้อได้นะคะ เพราะว่าน้องก็มีสต็อกไว้เหลือเยอะอยู่นะคะ ทุกคนก็ถ้าส่วนใครที่มาผูกแขนน้องนะคะ น้องก็น่าจะส่งให้สั่งทำให้ส่งให้ฟรีนะคะ ทุกคนก็ประมาณนั้นนะที่นั้นมาแบบที่นั้นรู้มาก็อันนี้ก็จะเป็นรูปวันที่ถ่ายงานหมั้นนะคะ เห็นไหมคะ ก็มันก็จะเขียนว่างานหมั้นนุ่นแอดนนนะคะ ทุกคนแล้วก็วันเดือนปีนะคะ แล้วก็แทนคำขอบคุณนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นหรือเปล่า มันอันเนี้ยเดี๋ยวจะอันนี้ให้ดูนะ ก็ใช่ประมาณนี้เลยเป็นสีชมพูนะคะ หวานแหววน่ารักมากค่ะทุกคนข้างในก็บรรจุได้เยอะมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรจุได้30 ml นะคะทุกคน 30 ลิตรน่ะมันใหญ่มากเลยนะ ก็เป็นแก้วเหมือนที่น้องเคยเอามาขายตอนแรกๆนะคะ แต่ตอนแรกน้องสั่งเป็นแก้วสีดำเนาะก็ชุดนี้ก็เป็นงานหมั้นนะคะ ก็มันเป็นงานฤกษ์แบบมงคลดีอะงานดีนะคะ ทุกคนก็เลยสั่งเป็นสีชมพูนั้นว่าด้วยความส่วนตัวของนั้นนะนั้นว่าแก้วสีชมพูเนี่ยมันสวยมากกว่าหรือว่ายังไงเพราะว่านันก็เป็นคนชอบสีชมพูไงทุกคนก็เลยว่าแน่สีชมพูนี่คือแบบมันสวยกว่าสีดำจากที่น้องเคยทำมานะคะ ถึงว่าแต่ว่ารูปมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะแต่ก็มันสวยอะทุกคนดูถือแล้วมันก็สวยดีนะคะ ก็ด้วยความส่วนตัวเราชอบสีชมพูนะคะ เราก็ว่าสวยนะคะเราชอบนะคะงานนี้ผ่านจ้า ก็ทีแรกก็ว่าจะไม่เอานะแต่ทุกคนก็คิดไปคิดมานะเรามีแผนว่าเราจะไปหว่านข้าวที่เคยทำคลิปลงไปนะคะว่าปีนี้นันกับพี่นิกจะทำนาด้วยตัวเองนะคะก็ทำนานะคะสองคนเนาะ ก็อาจจะมีพ่อแม่ช่วยบ้างนะคะเล็กๆนะเพราะว่าเป็นปีแรกที่เราทำนากันเองนะคะเราก็ ไม่เคยทำนามาเลยนะทุกคนก็คือนันก็ไม่เคยทำนามาเลยจะว่าแต่ไม่เคยนะไปนาก็คือส่วนน้อยอะที่นันจะไปนานะคะทุกคน <laughs> ก็พี่เนกก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ทำนานะคะก็ส่วนมากก็จะขนวัวขนควายอะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะก็นันก็ ตั้งแต่จำความตั้งแต่รู้มานะก็ คือนันเรียนมาที่หมู่บ้านเนาะเป็นโรงเรียนนะคะก็ถึงม.3 นะคะทุกคนก็หลังจากม.3 ปุ๊บนันก็ไปเรียนที่เมืองเลยนะคะก็ช่วงนั้นนันก็ไปเรียนที่เมืองก็ไปอยู่เมืองคลุกคลีกับเมืองมาประมาณปีครึ่งปี2ปีนี่แหละเราก็ได้รู้จักกับพี่นิกก็ได้แต่งงานกับพี่นิกก็คือออกมาอยู่บ้านเนาะ ออกมาอยู่บ้านนะคะมาอยู่ที่นี่นันก็ตอนนั้นนะ ก็นันก็ไม่ได้ไปไหนไปนันก็ไม่ได้ทำอะไรมากอะทุกคนก็คือส่วนมากแม่ก็จะใช้ให้อยู่บ้านนะคะดูบ้านก็ทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านอะไรนี่แหละงานของผู้หญิงทั่วไปเนาะทุกคนก็คือนันก็ไม่ค่อยได้ออกไปทำนานะคะก็ส่วนมากก็แม่แกจะไปนะเองนะก็ นั่นแหละก็ประมาณนั้นปี2ปีนะคะที่นันมาอยู่บ้านพี่นิกตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้ทำนาเท่าไหร่เนาะ ก็มีช่วงเกี่ยวข้าวนะคะก็ไปช่วยเก็บข้าวตาม เขาเรียกว่าอะไรที่รถมันเกี่ยวไม่หมดอ่ะก็ไปเดินเก็บเล็กๆน้อยๆนะคะก็ประมาณตกเย็นมาก็ไม่ได้อยู่ดึกอะไรกับเขาหรอกทุกคนก็ตกเย็นมาก็แม่ก็จะบอกว่า ให้นันไปทำกับข้าวรอที่บ้านเนาะ ก็กลับมาทำกับข้าวค่ะทุกคนก็ไม่ค่อยได้ทำนานะเอาจริง ประมาณนั้นแหละ แล้วพอปี2ปีใช่ไหม ตอนนั้นก็ท้องเจไอติมนะคะนั้นก็มีน้องเนาะนั้นก็มีเจไอติมเนาะก็หลังจากที่มีน้องมาก็คือไม่ได้ไปไหนเลยค่ะทุกคนก็ยิ่งแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะทุกคนก็ นั่นแหละเนาะก็เขาก็ว่าแบบคนมีลูกก็คือไม่อยากให้ทำงานหนักอะไรประมาณนี้เนาะก็ นั่นแหละ ก็ส่วนมากก็ดูวัวดูควายนะคะแต่ตอนมีลูกก็พี่นิกก็ไม่ค่อยให้ดูวัวดูควายเนาะเพราะว่ามันต้องยกฟางยกกากข้าวโพดอะไรเงี้ยมันจะหนักนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้ถามพอมีลูกปุ๊บ มีลูกปุ๊บแล้วก็ อยู่บ้านแม่ประมาณ1ปีนะคะถึงมันไม่ถึงหรอกมั้งก็คือตอนนั้นบ้านนั้นทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนแต่ก็คือยังไม่ได้ขึ้นเนาะตามประเพณีไทยถ้าทำบ้านเสร็จแล้วยังไม่ได้ขึ้นก็คือยังไม่ได้ให้เข้ามาอยู่นะคะทุกคนก็ คือยังไม่ได้เข้าไปอยู่เนาะก็ไปอยู่บ้านแม่นะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะส่วนมากก็ต้องดูลูกเนาะก็พ่อแม่ก็จะไปทำเองมากกว่าเนาะส่วนมากก็ไปพี่เนกก็จะไปทำเองมากกว่าเนาะนั้นก็อยู่ดูลูกนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็เลยไม่ค่อยได้ทำนาไม่เคยได้ ทำนาไปนาแบบจริงๆจังๆเหมือนคนอื่นเขาเลยอะทุกคนเอาจริงนะแบบคลิปนี้มาบอกแบบสารภาพจริงๆเลยว่าคือแบบเป็นคนทำนาไม่เป็นนะคะทุกคนแล้วก็ ก็แม่ก็ถามนะคะแม่ฝั่งนั้นเนาะก็ถามแกมีนาอยู่ที่นี่ไงประมาณ26ไร่นะคะ26 27ประมาณนี้แหละ ก็แกก็ถามเนาะว่าอยากทำนาไหมให้ทำนาให้ช่วยพ่อแม่นะเพราะพ่อแม่ก็แก่แล้วนะคะทุกคนแล้วแกฝากบ้านนั้นนะมีนาเกือบ60ไร่กว่าเกือบ70ไร่นะคะทุกคนก็ แกก็แก่แล้วเนาะแกก็ทำอยู่สองตายายมาหลายปีแล้วนะคะปีนี้แกก็เลยถามเนาะแกก็ถามนะแกก็ไม่ได้บังคับเราเนาะแกก็ทำความสมัครใจของเรานะคะว่า แบบถ้าทำก็ทำนะถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรพ่อแม่ก็จะทำนะคะก็เราด้วยความที่ว่าเราเป็นลูกเนาะพอเราได้ยินอย่างนั้นเราก็ต้องบอกว่า เราก็อยากลองด้วยแหละ ด้วยความที่เราอยากลองอยากรู้นะคะทุกคนก็เลยบอกว่าทำนะคะก็พี่นิกก็ถามพี่นิกแล้วพี่นิกก็ถ้าทำก็ทำนะคะก็ไม่ได้ติดใจอะไรเนาะทุกคนก็ ทำนะคะตกลงว่าจะทำเนาะแต่ก็ช่วยค่ารถไถแกไปแล้วนะคะ20,000แล้วก็ คิดว่าน่าจะช่วยค่าปุ๋ยรอบแรกแล้วก็รอบสองแล้วก็ค่าเกี่ยวข้าวก็คือค่ารถค่าอะไรก็คือเราก็จะเป็นคนจัดการหมดเลยนะคะ ก็นั่นแหละรอดูว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะทุกคน ก็นั้นก็ได้บอกพี่นิกไปแล้วนะคะว่า ทำนาเนี่ยนันทำไม่เป็นนะนันทำนาไม่เป็นนะแล้วแบบไม่เคยทำ พี่นิกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็ ต้องรู้ต้องลองไปก่อนนะคะอยากรู้ก็ต้องลองนะคะทุกคนก็โอเคค่ะก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปมา เมาให้ฟังนะคะว่าเราได้อะไรจาก สองคู่รักของเราเนาะก็พี่ FC ยังได้กันหรือยังคะหรือยังไม่ได้นะคะก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้หรือว่าอยากได้นะคะก็ไปสั่งซื้อได้ที่เพจสาวนุ่นนะคะทุกคนดูนะคะน่ารักมากแต่สีชมพูนะคะก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่นั้นแม่น้อยติมด้วยนะคะ